เอ่อยอมรับว่าบางครั้งเวลาเราฟังคนบางคนเราอาจจะไม่เห็นด้วยกับเขาทั้งหมด อาจจะเกิดการตัดสินหรือว่าเราฟังแล้วเราอาจจะรู้สึกโกรธหรือว่ารู้สึกไม่เข้าใจเขา หัวข้อวันนี้จะเป็นเรื่อง compassionate communication นะคะ หรือว่าเป็นศิลปะในการสื่อสารที่จะเอาไปใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวันของเราค่ะ จากหนังสือที่ชื่อว่า The Art of Communication ค่ะ ของพระติชนัทฮันค่ะ เป็นพระเซนท่านหนึ่งค่ะ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นบิดาแห่ง mindfulness ค่ะ ทั้งหนูและอาจารย์บุรพัฒน์คิดว่าเป็นหนังสือที่ดีเล่มหนึ่งค่ะ compassionate communication คืออะไร ก็คือการสื่อสารที่เราจะสื่อสารให้ผู้ฟังเนี่ยรู้สึกเขาใช้คำว่า sufferless บางคนอาจจะยังไม่เห็นภาพ แต่ก็คือเอาง่ายๆคือเป็นการสื่อสารที่เราหวังดีกับผู้ฟังมากๆค่ะ แล้วก็ ปัจจัยสำคัญนะคะที่จะ เป็นคีย์สำคัญใน compassionate communication ค่ะ ก็คืออย่างแรกคือเป็น deep listening กับอย่างที่สองคือ loving speech ค่ะ ซึ่ง deep listening ก็คือการที่เรา ฟังคนคนหนึ่งโดยที่มีเป้าหมายที่จะทำให้เขาอะทุกข์ทรมานน้อยลงค่ะ ซึ่งในการฟังของเราเนี่ยยอมรับว่าบางครั้งเวลาเราฟังคนบางคนเราอาจจะไม่เห็นด้วยกับเขาทั้งหมด แล้วก็อาจจะเกิดการตัดสินหรือว่าเราฟังแล้วเราอาจจะรู้สึกโกรธหรือว่ารู้สึกไม่เข้าใจเขา แต่ว่าการ deep listening ก็คือเราฟังไปก่อน อย่าเพิ่งพูดอะไร อย่าเพิ่งขัดเขา แล้วก็ฟังจนกว่าเอ่อเราจะเข้าใจเขาค่ะ คือความเข้าใจก็คือเป็นคีย์ที่จะเอ่อทำให้เรา ลดความเจ็บปวดของคนที่เราฟังได้ค่ะ ซึ่งบางทีเราอาจจะถ้าเป็นเรื่องที่มันไม่ได้รีบมาก ถ้าเราไม่พร้อมฟังก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าถ้ามันไม่รีบเราอาจจะบอก เขาไว้ก่อนอาจจะเป็นเพื่อนแฟนหรือว่าเป็นพ่อแม่อาจจะว่าวันนี้หนูยังไม่พร้อมฟังนะคะ ขอเอ่อ ขอเวลาสักครู่อะไรประมาณนั้น เวลาเราฟังเนี่ยให้เราถามตัวเองว่าเราเข้าใจเขาจริงๆแล้วหรือยังค่ะอ่าก็คืออย่างที่บอกว่าความเข้าใจเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญค่ะ ก็คือ เอ่อทุกๆคนนั้นก็อยากที่จะได้รับการเข้าใจอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาที่เราอยากจะให้คนอื่นเข้าใจเราก็จะพยายามพูดพูดพูดให้ให้คนอื่นเข้าใจ แต่ว่าทีนี้ถ้าพูดอย่างเดียวเราไม่มีใครฟังเลยค่ะ ก็จะไม่มีการเข้าใจเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเข้าใจคนอื่น keyword ก็คือให้เรา deep listening เขาก่อนค่ะฟังก่อนค่ะ อย่างที่สองของการเอ่อที่เป็น key ของ compassionate communication ค่ะ ก็คือ loving speech ถามว่ามันคืออะไรก็คือการที่เราเนี่ย เอ่อตั้ พูดด้วยความจริง แล้วก็ให้พูดให้ผู้ฟังแล้วก็ทั้งเราเองได้รับรู้ว่าเราเนี่ยกำลัง เรากำลังมีความ suffer เขาก็มีความ suffer ค่ะ แล้วก็ให้เราเข้าใจกันและกัน นั่นก็คือ loving speech ค่ะ ซึ่งจะมี key ในการ key ของ loving speech เนี่ย ก็คือจะมีอย่างแรกก็คือ telling the truth ค่ะ การพูดความจริงเนี่ย เหมือนเราเป็นหมอแบบนี้ค่ะ ก็คือบางครั้งเราต้องพูดความจริงกับคนไข้ ซึ่งความจริงบางอย่างมันก็จะแบบโหดร้ายค่ะ ในการพูดความจริงบางครั้งอาจจะทำให้คนฟังเนี่ยสะเทือนอารมณ์ แล้วก็หรือเขาอาจจะโกรธเขาอาจจะเสียใจค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะโกหก เพราะว่า สุดท้ายนั้นเขาก็จะรู้ความจริงอยู่ดีค่ะ วิธีการก็คือให้เราพูดความจริง แต่ว่าใช้คำพูดที่ที่ไม่รุนแรง หรือว่าคำพูดที่ละมุนละม่อมค่ะ แล้วก็ บางทีถ้าเกิดเขายังไม่พร้อมเราอาจจะยกตัวอย่างเป็นเป็นเรื่องราวของคนอื่นก็ได้ เช่น เราคิดว่าเออเราเล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเจอเรื่องราวแบบนี้เขาคิดว่าคิดว่ายังไง คิดว่าอยากฟังความจริงไหมอะไรแบบนี้ค่ะ ยกตัวอย่างให้เป็นเรื่องของคนอื่นก่อน เพราะเราเราจะคิดเรื่องของคนอื่น คือเราจะมองในคนละมุมมองกับการที่เป็นเรื่องของตัวเอง บางทีมุมมองเราจะกว้างกว่าในบางครั้งค่ะ แล้วก็อย่างที่สอง key อย่างที่สองก็คือ don't exaggerate ก็คืออย่าทำให้มัน over เกินไปบางครั้งยอมรับว่าทุกคนมีข้อผิดพลาด เราอาจจะทำไม่ดีเอ่อเนาะเหมือนถ้ายกตัวอย่างเป็นใน ศัลยกรรมบางทีอย่างอย่างถ้าเป็นตัวหนูโอเคได้หนูอาจจะทำไม่ดีหรือว่า resident อาจจะทำไม่ดีบ้าง แต่ว่าบางครั้งข้อผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ สิ่งที่เราควรทำคืออย่าไปโอแบบอย่า exaggerate ความผิดนั้นให้มันแบบกลายเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ แต่ว่าเราให้ ให้คิดว่าเออทุกคนเนี้ยก็ทำผิดได้ แล้วก็ คุยกันด้วยความเอ่อไมตรีประมาณนั้นค่ะ แล้วก็อย่างที่สามก็คือ be consistent ค่ะ ก็คือคำว่า be consistent ก็คือให้เราไม่พูดหน้าอย่างหนึ่งแล้วก็ลับหลังอย่างหนึ่งค่ะ ไม่ใช่ว่าพูดต่อหน้าเป็นเอ่ออีกแบบไปพูดลับหลังอีกแบบพูดกับคนหนึ่งอย่างหนึ่งแล้วก็พูดกับอีกคนหนึ่งอย่างหนึ่งแบบนั้นก็คือเอ่อเป็นคำพูดที่ไม่ใช่ loving speech ค่ะ แล้วก็อย่างที่สี่สุดท้ายก็คือใช้ peaceful language ค่ะ ก็คือเอ่อเป็นการใช้คำพูดที่ ไม่ทำร้ายกันแล้วกันค่ะเอ่อเราอาจจะมีคอนเทนต์ที่เราจะสื่อสารกับเขาเหมือนกัน แต่ถ้าเราพูดด้วยคำพูดที่รุนแรงกับคำพูดที่ไม่รุนแรงเนี่ย คนฟังนี่ก็คือ รู้สึกต่างกันค่ะ แล้วก็เอ่อคำพูดก็คือเราพูดกับเขาตั้งแต่ต้นวันมันอาจจะอยู่กับเขาไปสามสี่วันเลยก็ได้ค่ะเอ่อ เวลาเราพูดเนี่ย คือคำว่า be consistent ก็คือพูดโดยที่ยังคงรักษาแบบ content เอาไว้แบบหมายถึงว่าไม่ไม่ได้พูดหน้าอย่างลับหลังอย่าง แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าคนที่เราพูดเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่เราพูดไหม ก็คือเวลาเราพูดเราต้องดูว่าเราพูดกับใคร แล้วก็ perception เขาเป็นยังไง เช่นสมมุติสมมุติตัวอย่างง่ายๆ เช่นเวลาเราสอนสอนหนังสือค่ะ สอนนสพเราอาจจะสอนด้วยคำพูดอีกแบบนึงที่เข้าใจง่าย สอน resident อาจจะแบบถ้าเกิดว่าคนที่เขาเข้าใจได้มากขึ้น ก็จะสอนด้วยคำพูดอีกแบบนึง แต่โดยรวมแล้ว content สุดท้ายมันก็จะยังเป็น content ที่เป็นความจริงเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปจะเป็นเขาเรียกว่า mantra ก็คืออาจจะภาษาไทยก็จะเป็นมนตราค่ะ ก็คือเป็นมนตราทั้งหกของ Loving Speech ค่ะ ก็คือเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้คนฟังได้เอาไปใช้ค่ะ อย่างแรกคือเป็นเอาง่ายๆคือคำพูดเหล่านี้เป็นคำพูดที่ถ้าเกิดว่าเรามีคนที่เรารักเอาไปใช้แล้วมันจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้น ก็คืออย่างแรกเลยก็คือ I'm here for you ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่คนคนหนึ่งได้รับแล้วจะรู้สึกดี เช่น ถ้าสมมุติว่าเราแบบรู้สึกว่าไม่มีใครแล้วมีคนมาพูดว่า I'm here for you กับเราแบบนี้เราก็คงจะรู้สึกว่าแบบเออใจมันพองอะไรแบบนี้ค่ะคำว่า I'm here for you ไม่ใช่ให้พูดกับคนอื่นอย่างเดียวด้วย ให้พูดกับตัวเองด้วยก็คือเราอาจจะพูดหน้ากระจกก็ได้ หรือว่าถ้าเวลาที่เรารู้สึกว่าว่าเราท้ออะไรอย่างน้อยเราก็ยังเราก็ยังอยู่ตรงนี้ให้พูดกับตัวเองว่า I'm here for you ประมาณนั้น ส่วนคำที่สองก็จะสอดคล้องกับอันแรกที่พูดไปค่ะ ก็คือคำที่สองก็จะเป็น I know you are there and I'm very happy ก็คือเป็น keyword ของคำนี้ก็คือการที่คนคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าเรามีรู้สึกว่าเขามีตัวตนเนี่ย มันจะทำให้เขา happy มาก ดังนั้นถ้าสมมุติมีใครที่คอยอยู่ข้างเรา อาจจะเป็นพ่อแม่เป็นเพื่อน คอยอยู่ข้างๆเราตลอดเวลาแล้วเขาคอยช่วยเหลือเราเนี่ย การที่เราพูดในสิ่งที่ทำให้เขาได้รับรู้ว่าเนี่ยเรารู้ว่าเขาอยู่ข้างๆ เรารู้ว่าเขาเป็นคนสำคัญเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนคนนั้นมีความสุขค่ะ ส่วนมนตราอันที่สามที่จะพูดก็คือ I know you are you I know you are suffer and that's why I'm here for you ก็คือถ้าสมมติมีคนที่เขากำลังทุกข์เนี่ย อย่างน้อยคือมีแค่มีคนรู้ว่าว่าเราเนี่ยทุกข์เนี่ย แค่นั้นเราก็รู้สึกรู้สึกดีแล้ว แค่มีคนรับรู้ว่าเรากำลังแบบ suffer อยู่ค่ะ แล้วก็ถ้าเราทุกข์อยู่ เช่นวันนั้นเราแย่มากเลยมีคนมาพูดคำนี้ก็จะรู้สึกดีขึ้นมา คือหนูว่ามันเป็นคำพูดที่สำหรับหนูมันค่อนข้างมีความหมายค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็เลยอยาก encourage ให้เอาไปใช้พูดกับคนอื่นค่ะมนตราอันที่สี่นะคะ เป็นคำที่ยาก คิดว่าอาจจะยากที่สุดที่ที่คนจะพูดเลยก็คือ I'm suffer please help คือฉัน ฉันกำลังทุกข์ทรมานช่วยเหลือฉันหน่อย บางครั้งเวลาโดยเฉพาะคือถ้าสมมติเราทุกข์จริงๆเราแบบไม่ไหวแล้วเราเศร้าเราขอให้ช่วยเนี่ยมันอาจจะง่ายแต่ถ้าสมมติลองคิดในแง่ว่าเรากำลังโกรธอยู่ถ้าเราโกรธอยู่มันเป็นเรื่องยากที่เราจะไปขอให้คนอื่นมาช่วยค่ะทีนี้อยากให้ลองฝึกพูดคำนี้กับคนอื่นดูถ้าเราต้องการความช่วยเหลือก็บอกไปเลยว่าเราต้องการความช่วยเหลือค่ะ ส่วนมนตราอันที่ห้านะคะก็คืออันนี้ก็จะเป็น this is a happy moment ค่ะก็คือจะใช้ เวลาที่ที่จริงเราใช้กับตอนไหนก็ได้เราใช้กับตอนที่เราอยู่ตัวเองก็ได้อยู่กับตัวเองก็ได้หรือว่าใช้กับตอนที่เราอยู่กับคนที่เราเอ่อแคร์มากๆเรารู้สึกว่าช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับเขาเนี่ยตอนเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ดีเราก็จะเอ่อบอกเขาว่าเนี่ยตอนนี้ฉันรู้สึกว่าช่วงเวลานี้มันดีมากเลยมันจะเป็นอะไรที่ทำให้คนที่อยู่กับเราเนี่ยมีความสุขมากๆเลยค่ะส่วนอันสุดท้ายค่ะก็คือ you are partly partly right ก็คือ อันนี้เป็นคำที่ใช้บอกกับคนอื่นว่า คุณก็ถูกนะแต่ไม่ได้ถูกทั้งหมด เช่นเอ่อคือด้วยความที่ทุกคนเนี่ยมีนิสัยที่ต่างกันคนอื่นไม่ได้มาอยู่กับเราตลอดเวลาแล้วก็ไม่ได้รู้จักเราทั้งหมดค่ะซึ่งดังนั้น เอ่อสมมติว่าเราทำอะไรผิดแบบนี้ค่ะ แล้วเขาตำหนิเราเขาก็ก็คือเราทำผิดจริงเขาก็ถูกแต่เขาก็ไม่ได้ถูกทั้งหมด เขาอาจจะเห็นเราในส่วนที่เราทำผิดแต่ว่าเราอาจจะมีเหตุผลลึกๆบางอย่างที่เราที่เราเอ่อทำให้เราต้องทำอย่างนั้นดังนั้นเราก็อาจจะคิดกับตัวเองว่าโอเคเขาก็ถูกแต่เขาไม่ได้ถูกทั้งหมดค่ะอันนี้เป็นอันที่ใช้คิดว่าน่าน่าจะ Resident สันน่าจะได้ใช้เยอะค่ะก็คือการ communicate ตอนที่โกรธค่ะ อ่าก็คือถ้าสมมติว่าเราโกรธเนี่ยเราไม่ควรที่จะแบบกดเอาไว้แล้วคิดว่าเออเราไม่โกรธมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างมันโอเคเก็บไว้กับตัวเองอันนั้นอืมคือสุดท้ายมันก็จะระเบิดตู้ออกมาค่ะเพราะว่าความโกรธมันก็ยังมีอยู่ เราเอ่อวิธีการ คือเราอาจจะยังไม่พร้อมที่จะพูดตอนนี้ให้เราก็คือให้เราสงบสติอารมณ์เราก่อนแล้วก็เอ่อวิธีการที่จะระงับความโกรธเนี่ยให้เราพยายามคิดว่าเนี่ยตอนนี้เราโกรธเพราะอะไรสาเหตุที่เราโกรธ root ของ anger เนี่ยมันมาจากอะไรแล้วก็ให้ให้ลองพยายามพยายามเขาเรียกประนีประนอมกับทั้งตัวเองและคนอื่นมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะอันนี้ก็คืออย่างที่บอกแล้วก็ความโกรธเนี่ยบางทีความโกรธหรือความเสียใจที่เราได้รับเนี่ยบางทีมันมาจากการที่เรามี wrong perception ค่ะ ก็คือบางครั้งเราอาจจะต้องถามตัวเองว่า อันนี้เรา perceive ถูกแล้วยังกับเรื่องเรื่องนี้ค่ะเอ่อมันจะมีจากหนังสือเรื่องนี้ค่ะเขาจะมีเรื่องเล่าที่ เอ่อพระท่านได้ เล่าบอกว่าเป็นตำนานเป็นไม่เชิงตำนานค่ะเป็นเหมือนเรื่องของเวียดนาม อ่าก็คือเหมือนมีพ่อกับแม่ลูกมีอยู่ด้วยกันสามคนค่ะ แล้วก็พ่อเนี่ยต้องไปเกณฑ์ทหารไปแบบเข้าไปออกรบประมาณนั้นค่ะ แล้วสุดท้าย อ่า ก็แม่กับลูกเนี่ยก็อยู่กันสองคน อ่า หลังจากนั้นเวลาผ่านไปพ่อก็กลับมาค่ะ แล้วก็มาอยู่ด้วยกันสามคน วันหนึ่งแม่ไปตลาด เอ่อลูกก็เดินไปบอกพ่อว่าเนี่ยคนเนี้ยไม่ใช่พ่อฉันนะพ่อฉันไม่ใช่ไม่ได้หน้าตาแบบนี้ พ่อพ่อฉันอะคอยอยู่กับแม่ทุกวัน พ่อฉันเวลาแม่ฉันนั่ง พ่อก็จะนั่งลงด้วย เวลาแม่นอน พ่อก็จะนอนลงด้วย เวลาแม่ร้องไห้ ก็จะไปร้องไห้กับพ่อคนนั้น แล้วก็จะคอยอยู่เวลาแม่ต้องการแบบที่จะระบายทุกครั้ง ประมาณนี้ แล้วก็ สุดท้ายพ่อก็พ่อก็เริ่มรู้สึกเอ๊ะ มีมีคนอื่นเหรออะไรแบบเนี้ย แต่ว่าพ่อก็ไม่ไปถามแม่ตรงๆค่ะ ว่าเอ่อคนคนนั้นน่ะเป็นใคร แล้วก็หลังจากนั้นพ่อก็เลย เสียใจกินเหล้า เละเทะตุ้มเป๊ะค่ะ แล้วก็ กลายเป็นอีกคนไปเลย แม่ก็งงว่าทำไมพ่อเป็นอย่างนั้น แต่แม่ก็เลือกที่จะไม่ถามว่าพ่อเป็นอะไรค่ะ แล้วก็ เอ่อเวลาผ่านไปสุดท้ายแม่ป่วยจนเสียชีวิตไปค่ะ แล้วก็ในงานศพแม่เนี่ย เอ่อลูกก็ลูกก็นั่งอยู่กับพ่อ แล้วก็มีคนคนนึงหยิบเหมือนเป็นโคมไฟขึ้นมาสุดแล้วก็โคมไฟนั้นก็ทำให้เงาของพ่อฉายไปที่ผนัง ลูกก็ชี้ไปที่เงาว่าเนี่ยคนนี้ไงพ่อของฉัน พ่อฉันหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็คือ สรุปว่าแม่นั้นก็คือคุยกับเงาตัวเองทุกวันตอนที่พ่อไม่อยู่ร้องไห้กับเงาตัวเองทุกวันตอนที่พ่อไม่อยู่เพราะว่าคิดถึงพ่อมากๆเลยค่ะแล้วก็วันหนึ่งลูกก็ถามแม่ว่าเนี่ยทำไมทุกคนมีพ่อหมดเลยเขาไม่มีพ่ออยู่คนเดียวแม่ก็เลยชี้ไปที่เงาตัวเองว่าเนี่ยเงาเนี่ยคือพ่อพ่ออยู่กับเราตลอดนะพ่อก็เสียใจมากว่าเอ้ยทำไมตอนนั้นไม่ถามแม่ไปว่าสุดท้ายที่จริงแล้วเป็นใครมีคนอื่นไหมก็เลยอันนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่าของเวียดนามเอามาแบ่งปันให้ฟังว่าบางครั้งนั้นถ้าเราเสียใจหรือโกรธอะไรเนี้ยค่ะให้เราเช็คดีๆก่อนเราเรา perceive ได้ถูกแล้วยังบางทีเราอาจจะกำลังเข้าใจผิดอยู่หรือเปล่าค่ะอีกอันนึงที่คิดว่าน่าจะได้ใช้ในของศัลยกรรมก็คือการการที่เรา communicate ในที่ทำงานค่ะอย่างแรก อันนี้เป็น เป็นอย่างที่หนูมีอาจารย์แบบเป็นแบบต้นแบบด้านนี้ก็คือการ greeting เพื่อนร่วมงานนะคะทักทักทายทุกคนด้วย warm and open smile ค่ะ แล้วก็เอ่ออย่างที่สองที่ใช้ก็คือการคุยโทรศัพท์ค่ะบางครั้งเราอาจจะรีบมากอยู่ใน โอ อาร์ bleed เป็นพัน พยาบาลโทรมา noti เอ้ยหรือเขา consult จาก อี อาร์ ก็คือใช้คำพูดที่อาจจะแบบ ทำให้เขากระทบกระเทือนจิตใจได้ประมาณนั้นนะคะก็คือบางทีเราอาจจะคือเขาอาจจะกำลังมีวันที่ดีของเขาอยู่ก็ได้ค่ะแล้วก็พอเขาโทรมาหาเราวันของเขามันอาจจะแย่ไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นก็เอ่อถึงเราจะโกรธแค่ไหนก็ให้เราให้เราคิดเอาไว้ว่า root ของ anger ของเราคืออะไรไม่ใช่เขาเป็นเป็นสิ่งที่เรากำลังดิวอยู่ตรงหน้าหรือเปล่าต่อไปเป็นการ communication ในการ meeting ค่ะก็คือเอ่อหลักๆเวลา meeting ก็จะมีคนหลายๆคนร่วมกันค่ะสิ่งที่เราเอ่อสิ่งที่อยาก encourage ก็คือคือเวลา meeting เนี่ยทุกคนพูดพูดเก่งอยู่แล้วสิ่งที่เราอยากสิ่งที่อยาก encourage ก็คือการฟังค่ะบางครั้งเราอาจจะต้องฟังเอ่อฟังความคิดเห็นของคนอื่นแล้วก็ไม่ไม่ได้ไปตัดสินเขาเร็วเกินไปค่ะจะฟังให้จบก่อนตัวอันนี้คือมาจากตัวหนูเองหนูรู้สึกว่าบางคนนั้นอาจจะไม่กล้าพูดด้วยบางครั้งการที่เราถามว่ามีอะไรจะพูดไหมอยากเสนออะไรไหมนั่นก็เป็นการที่ encourage เขาอย่างหนึ่งเอ่อการฟังเนี่ยก็จะทำให้การประชุมเนี่ยเอ่อมันมีประสิทธิภาพขึ้นด้วยเพราะเราได้จากหลายมุมมองค่ะต่อไปก็คือเป็นการ communicate ใน long term relationship ค่ะก็คืออันนี้ก็อาจจะเป็นเอ่อสามีภรรยาหรือว่าเป็นพ่อแม่หรือเป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันนานๆก็ได้ค่ะบางครั้งที่ทะเลาะกันแบบนี้ค่ะเราคิดว่าทำไมทำไมคุณไม่เปลี่ยนล่ะทำไมคุณทำแบบนี้ล่ะแต่บางครั้งนั้นเราอาจจะเปลี่ยนเขาไม่ได้หมดค่ะเพราะฉะนั้นบางครั้งเราอาจจะต้องเปลี่ยนตัวเองแทนอ่าก็คือการเปลี่ยนตัวเองนั้นมันยากอยู่แล้วเพราะทุกคนก็คือจะมีแบบอีโก้ของตัวเองแต่ว่าทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนไม่ได้ก็ก็ลองเปลี่ยนตัวเองดูคือสไลด์เนี้ยค่ะเป็นอันที่หนูรู้สึกว่าเอาเอาไปใช้ในชีวิตจริงๆค่ะก็คือบางครั้งนั้นมันเปลี่ยนคนอื่นมันยากจริงๆเปลี่ยนแบบบางครั้งคำว่าคนอื่นนั้นมันอาจจะไม่ใช่แค่คนก็ได้มันอาจจะเป็นระบบหรืออะไรก็ได้ค่ะซึ่งบางครั้งถ้าเราเปลี่ยนไม่ได้เราก็หันมาเปลี่ยนตัวเองได้มันมีความสุขขึ้นจริงๆ